มาเรื่องหวยนิดนึงที่พี่เรียวเกริ่นตอนแรก ถ้าสมมุติว่าเรากระบวนการออกหวยเนี่ยเรามองว่ามัน random แล้วมันออกมา000 <laughs> อีกสามตัวยังไม่รู้เลขเลยนะ
อ่า
เราจะยอมรับได้ไหมว่าเอ๊ะ
ผมคุ้นๆว่าปีนี้ก็มีออกนะ00เนี่ย
0 0 0
เลขออกมาแล้ว0 3ตัวเงี้ยประชาชนเอ๊ะมันล็อกนี่หว่า <laughs> มันเงี้ยเราจะทำไงดีครับถ้าเกิดเคสแบบนี้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Tech Forward กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับพี่มิกและพี่เติ้งครับ เราจะมาคุยกันเรื่องที่ไม่ค่อยเกี่ยวกับ tech เท่าไหร่ แต่จริงแล้วมันเป็นหัวใจของเทคโนโลยีทุกวันนี้เลยนะครับ ก็คือ อันนี้สารภาพอย่างไม่อายใครนะครับ ว่าเป็นการ ทำ SEO
keyword ดีใช่ไหม keyword
ใช่ไหมเพราะว่าเรานั่งดูว่ามีเรื่องอะไรที่เราพูดได้บ้างที่เกี่ยวกับในเทรนด์ของคนไทยนะครับเพราะว่าเทรนด์ที่ อยู่อันดับหนึ่งในคนไทยใน searching คนไทยตลอดมา ก็คือการ ตรวจหวย <laughs> นะครับ
จริงๆไปปีแล้วก็พูดเรื่องสบายๆบ้าง
ใช่ครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องซีเรียสมากในเรื่องของการคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่าการตรวจหวยเนี่ยเป็นกระบวนการที่ยากมากในคอมพิวเตอร์
การทำ random
การทำ random
ครับการออกเลขใช่ไหมฮะ
การออกเลขเพราะว่าถ้าใครจำสมัยเรียนคอมพิวเตอร์กันตอนปริญญาตรีสักปี2เนี่ยครับ มันจะมีวิชา Theory of Computation
ครับ
ถ้าใครจำได้นะครับ แล้วบอกว่าคอมพิวเตอร์ดิจิตอลเนี่ยทุกวันนี้มันรับแค่ Input แล้วมี Memory แล้วมีหน่วยประมวลผล แล้วก็มี Output
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่ Input เหมือนเดิม Memory ข้อมูลใน Memory เหมือนเดิม Output ต้องเหมือนเดิม
ก็คือมันมีการทำงานที่แน่นอนเช่นเราสั่ง2บวก3
เป็น5
ก็ต้องได้เหมือนเดิมมันไม่มีทางที่จะไปอย่างอื่น
ไม่มีทางเป็นอย่างอื่น ถ้าเป็นในยุคคอมพิวเตอร์อนาล็อกเนี่ยอาจจะมีต่างไปบ้างเพราะคอมพิวเตอร์อนาล็อกเนี่ยได้ 5.01 ได้5ได้
อ่า
4.99 อะไรเงี้ยมีติ๊กติ๊กนิดนึงแต่ว่าคอมพิวเตอร์ดิจิตอลเนี่ยมันเป๊ะมาก
ครับ
5คือ5เป็นเลขดิจิตอลเลยนะครับ ปรากฏว่า มันเริ่มมีความต้องการว่าอยากให้มันมั่ว โดยที่กระบวนการเนี่ยก็คือเราอยากให้มันออกใช้คอมพิวเตอร์ออกหวยนี่แหละ
ครับ
ครับ ทำไงดี
จากเดิมมันแม่นดีๆอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าความแม่นมันอาจจะยังไม่ดีพออาจต้องการความไม่ใช่ไม่ดีพอสิมันยังไม่ตอบโจทย์ use case เรา
ใช่
use case เช่นเราต้องการจะออกฉลากกินแบ่ง ก็ต้องการความมั่ว
ใช่ครับ
หรือต้องการที่จะ test อะไรบางอย่างซึ่งต้องการตัวเลขที่เป็นเลข random
ใช่ครับ
random number
ขอเลข2หลัก
อ่า
มั่วๆมา
อ่า
เราจะทำไงดี แล้วเป็นคอมพิวเตอร์ที่มันบอกว่าก็มีในฟังก์ชันในคอมพิวเตอร์ก็มีบวกลบคูณหาร if else
ครับ
ครับเราจะทำไงให้มันมั่ว
อืม
ก็ยากเลย
อันนี้เริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้วเพราะถ้าเราเขียนไว้ล่วงหน้ามันก็ไม่มั่วใช่ป่ะครับเช่นถ้าเราจะแบบเราอยากได้รหัสผ่านสมมติ20หลักเนี้ยเราบอกให้มันสั่งมาเราก็ต้องการให้มันมั่วถูกป่ะครับแต่ถ้าเกิดให้มันทำออกมาเหมือนเดิมทุกครั้ง
ก็ไม่ได้ใช่ครับ
ก็คงใช้ไม่ได้
ก็คือเล่าประวัติก็คือตั้งแต่ยุคแรกๆของคอมพิวเตอร์เนี่ยครับเนื่องจากว่ามันไม่มีฟังก์ชันอย่างนี้เนี่ย สิ่งที่เขาทำมันก็คือเขาบอกว่าอย่างนั้นเขาเอานาฬิกา คอมพิวเตอร์มันมีนาฬิกาอยู่ในทุกวันนี้นะครับก็เอาเวลาเนี่ยที่เป็นวินาทีนะครับ มาแล้วก็บอกว่าเอาใส่ฟังก์ชันขยำให้หน่อยหนึ่ง
อ่า
ครับเช่นว่าฟังก์ชัน hash ที่เราใช้กันอยู่
อ่า
พวก
MD5 อะไรประมาณ
ครับเก่าๆน่าจะเป็นพวก CRC 32แต่ว่าโอเคฟังก์ชันคล้ายๆกัน MD5 ก็เป็นตัวหนึ่งที่ใช้กันยุคนั้น พอใช้เสร็จปุ๊บ มันก็ได้เรื่องมั่วๆมา ครับก็สำเร็จแล้วใช้กันอยู่นาน
เพราะว่าเวลามันเปลี่ยนทุกๆวินาที
เมียนนะดูมั่วเลยดูแล้วพอเรา hash เนี่ยดูเละเทะเลย
อ่า
ดูเหมือนจะเดาไม่ได้
ดูเหมือนจะเดาไม่ได้
อ่า
ปัญหามันเกิดขึ้นเพราะว่าถ้าพี่เติ้ง ออกกุญแจลับ นะครับแล้วก็ใช้กุญแจให้กุญแจค่าหนึ่งที่ดูค่ามั่วมาก
อ่าใช่
โอเคเลยแต่ว่าผมรู้เลยว่าเนี่ยพี่เติ้งเช้ามา9 โมงเป้งเนี่ยกดออกกุญแจเลย
อ่า
ครับ ผมก็สามารถ ซื้อคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่ง แล้วก็มานั่งออกกุญแจตอนแถวๆ9 โมง
อ่าเพราะว่าพี่ริวรู้ว่าสารตั้งต้นที่ใช้ในการออกกุญแจอะมันคือเราการที่เรา run ฟังก์ชันนี้ในเวลา9 นาฬิกา ก็มา run เหมือนกัน
ก็มาเหมือนกันผมไล่ทุกวินาทีเลยไล่ทุกเสี้ยววินาทีเลยว่า 9.001 9.002 ไล่ไปเรื่อยๆเราก็เจอละ
แล้วความละเอียดมันเป็นแค่วินาทีด้วย
นี่แค่วินาทีเพราะสุดท้ายแล้ว input มันเป็น binary ครับต่อให้มันจะยาวแค่ไหนมันก็เป็น binary แล้วผมก็ scope เลยว่า เสี้ยววินาทีนั้นเนี่ยมันต้องมีกุญแจหนึ่ง
อ่าก็คืออาจจะไม่ตรงกับผมเป๊ะแต่ว่าอาจจะขยับไปนิดนึงแล้วก็ไล่แล้วก็ทำให้หลายๆหลายๆครั้งแล้วก็มาลองเทียบดูมันก็เรียกว่าลดตัวที่ต้องสุ่มได้เยอะเหมือนกัน
ขยับนะฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าครับ
เคยดู เวลาเขาออกหวยกันจริงๆในไทยๆไหมครับเขาถ่ายทอดสดแล้วเดี๋ยวนี้
ตอนบ่ายสามป่ะครับ
ไม่รู้หรือบ่ายสอง
ละ
ผมไม่รู้
เคยแต่เปิดเจอ
ต่อให้รู้ผมก็บอกไม่รู้นะ
ตอนเด็กๆครับตอนเด็กๆเคย
แต่ว่าประเด็นพวกนี้เนี่ยก็คือเขามีเครื่องออกหวยเนี่ยครับในรูปแบบต่างๆกันไป นะครับเช่นว่าเป็นลูกบอลแล้วก็มีลมเป่า ให้ดูมั่วๆแล้วให้คนไปคว้านขึ้นมาหรือว่าจะเป็น ถ้าใครเคยเล่นเกมจับฉลากญี่ปุ่นเนี่ยก็จะคือจะเป็นหมุนๆแล้วก็ร่วงลงมาปิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับในคอมพิวเตอร์ในยุคแรกๆเนี่ยครับที่จะให้มั่วได้แล้วมั่วจริงๆเนี่ยครับเขาทำกันเลย
ทำเครื่องแบบนั้นเลย
ทำเครื่องแบบนั้นเลยเป็นแบบเป็นถังเลยแล้วก็มีลูกบอล
อืม
โดยลูกบอลเนี่ยก็เป่าลมข้างใน
อ่า
ครับแล้วก็เป่าลมให้มันมั่วๆใช่ไหมแล้วก็อันไหนหลุดลงมาก่อนเนี่ยก็จะหลุดออกมาจากท่อ
อ่า
พอหลุดมาปุ๊บก็จะมีเครื่องอ่านไฟฟ้าอยู่
ครับ
วันนี้ลูกคือลูกบอลเบอร์12 ลูกบอลเบอร์8แล้วก็จะอ่านเป็นเลข
ครับ
binary ออกมาเพราะฉะนั้นแล้วสมมติว่ามี16ลูก ก็จะได้รับได้4บิต
อ่าครับ
ก็เป็น0ถึง15ใช่ไหมครับก็เป็นเลข0ถึง15
ใช่
กว่าจะ random ได้4บิตนี้ต้องนานมาก
ก็หนึ่งออกหวยหนึ่งทีคือ random ได้4บิต
อ่า
อยากทุกวันนี้เราเข้ารหัส AES
ครับ
เราต้องการสัก128บิต
อ่าครับ
นะครับ ก็ออกไป32รอบครับ
คือตั้งเครื่องเท่ากองสลากพอดีเลย
ใช่ใช่ใช่หรือว่าเครื่องเดิมนี่แหละแล้วก็หมุนรอบที่หนึ่งรอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สามรอบที่สี่
ถ้า32รอบก็ถือว่า พอเป็นไปได้
ใช่แต่มั่วจริงเลยเพราะว่าอันนี้คือมั่วมั่วแบบมั่วมั่วสุดๆเลยอย่างเงี้ยครับแต่ว่าโอเคในระดับนั้นเนี่ยเราเชื่อว่ามันมั่วพอสมควรเราก็จะทำได้แต่ก็เป็นปัญหาว่ามันเร็วไม่พอ
เป็นเรื่องความเร็ว
จริงเรื่องความเร็วครับ เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่คอมพิวเตอร์จะทำให้แล้วบอกว่าต้องมั่วอย่างเงี้ยครับต้องมั่วได้คุณภาพเท่ากัน แต่ว่าอยากให้เร็วๆทำไงดี เป็นสิ่งที่ยากใช่ไหมครับเพราะว่าเราต้องใช้เลขสุ่มเยอะมากเลย
อ่า
สิ่งที่เขาทำก็คือเขาบอกว่าเอางี้ เรามีค่าที่มั่วๆเนี่ยครับค่าหนึ่งอาจจะออกช้าๆเลยนะครับ แล้วบอกว่ามันมีฟังก์ชันอยู่ฟังก์ชันหนึ่งชื่อว่า pseudo random generator
อ่าครับ
pseudo แปลว่าปลอม
อ่าครับ
เป็นค่าสุ่มแบบปลอมๆครับ
อ่าครับ
ค่าสุ่มแบบปลอมๆเนี่ยก็คือบอกว่าเราใส่ค่าเริ่มต้นไปให้มัน แล้วมันจะพ่นค่าสุ่มมั่วๆมาเนี่ยครับ ไม่หยุดเลย ยาวมาก
ครับ
เป็นยาวมากสามารถออกได้เป็นเทราไบต์เลยอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งมันทำงานเร็ว
ซึ่งทำงานเร็ว
ข้อดีคือมันถึงทำงานเร็ว
เพราะว่ามันเตรียมค่าสุ่มไว้ล่วงหน้า
บริษัทการอย่างอันหนึ่งที่สามารถออกค่าที่ใส่ค่าอะไรก็ไม่ได้ใส่ค่าได้สมมติมีใส่ค่าได้ศูนย์ไปหมดเนี่ยครับมันออกค่ามันพ่นออกค่ามั่วๆมาไม่หยุดเลย โดยที่มี state มันมี state อยู่ข้างในนะแล้วมันจะพ่นมาไม่หยุด
แต่ถ้าเรารู้สมการมันเราก็สามารถที่จะทำ
ถ้ารู้สมการมันรู้ค่าเริ่มต้น เราจะได้ค่าเดิม
จะได้ค่าเดิม
จะกลับไปเมื่อกี้ก็คือคอมพิวเตอร์เนี่ยทำงาน deterministic ก็คือ input เหมือนเดิม compute เหมือนเดิม output ต้องเหมือนเดิมเป๊ะ
เราก็เลยเรียกตัวนี้ว่าเป็น pseudo random
ๆ random ตัวนั้นเรา
ว่ามันยังไม่ใช่ random แท้จริงแต่เป็น pseudo เป็นตัวตั้งต้นก่อนแล้วเราทำไง
ใช่ จังหวะที่คอมพิวเตอร์ทำงานเนี่ยครับก็จะหาค่า random จริงขึ้นมาจากบางแหล่ง
ครับ
อย่างในทุกวันนี้ในคอมพิวเตอร์เราเนี่ยครับก็อาจจะมีนาฬิกาก็เป็นตัวหนึ่งที่ใช้อยู่นะครับแต่ว่าทุกวันนี้ก็จะมีแหล่งภายนอก ที่เขาใช้กันที่เราไม่รู้ตัว เช่นว่าความแรง Wi-Fi
อ่าครับ
ความแรง Wi-Fi ระยะเวลาระหว่าง packet Wi-Fi ในบ้านเราวันนี้ มีการส่งข้อมูลเยอะมากเลย
ครับ
มันก็จะค่าก็จะถี่ๆหน่อยหนึ่ง เน็ตบ้านเราวันนี้มีค่าน้อยหน่อย network โล่งๆมันก็จะมีการส่งข้อมูลน้อยน้อยลงเนี่ยครับซึ่งก็เป็นแหล่งหนึ่งที่เป็นความมั่วระหว่างทางได้นะครับ หรือว่าถ้าใครต้องการถ้าเราเคยออกกุญแจในคอมพิวเตอร์เราเองเนี่ย
อ่า
มันจะมีคำสั่งเลยบอกว่าพอพิมพ์ปุ๊บออกกุญแจให้หน่อยจ้า496 บิต
อ่าครับ
แล้วเขาก็จะขึ้น prompt มาเลยว่า จงพิมพ์มั่วๆ ไปเรื่อยๆเมื่อลากเมาส์พิมพ์ไปเรื่อยแล้วมันจะมีเปอร์เซ็นต์เลยนะคือว่านั่งให้พิมพ์ไปเรื่อย
หรือลากเมาส์มั่วๆ
ว่าได้ยาวแค่ไหนแล้วใกล้ใกล้ใกล้ครบหรือยัง
ๆใช่ครับ นั่งพิมพ์จนเมื่อยเลย
ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นต้นกำเนิดเป็นแหล่งความมั่ว
แหล่งหนึ่ง
ที่ก็คือแหล่งแรกเรามี pseudo random
อืม
ที่เป็นเลขที่เป็น random แต่ไม่ใช่ random จริงๆ
อืม
หลังจากนั้นเรามีแหล่งที่สองที่เป็น ที่เราคิดว่ามัน random
ใช่ครับ
เช่นเป็นข้อมูลจาก input จากเมาส์จากคีย์บอร์ดเรา
ใช่ครับ ใช่ครับพวกนี้ก็เป็น true random เป็น มันก็ตรงข้ามกันก็คือมี true random กับมี pseudo random พวกนี้เนี่ยถ้าไปดูใน Linux เนี่ยมันจะมีความซับซ้อนนะ เช่นว่าบอกว่าถ้าเราดึงค่าไปบ่อยๆเนี่ยโดยที่เราไม่มีค่า true random เข้ามาเติมเข้ามาเปลี่ยนค่าผสมไปเรื่อยๆเนี่ยเขาถือว่าจะไม่ให้ใช้ จะเริ่มอันตรายเดี๋ยวใช้ค่าเดิมไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันจะไม่มั่วพออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
มันจะสามารถที่จะจับสร้าง
เขามันมี
ได้
วิธีอ่านอยู่ว่าระดับ entropy ในระบบมีเท่าไหร่แล้วมีวิธีมอนิเตอร์อยู่ครับ ว่าต้องการแหล่งความมั่ว
เพราะบางเครื่องมันไม่ได้ต่อคีย์บอร์ดไม่ได้ต่อเมาส์ไม่ได้ต่อ network อะไร
ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่มีช่องโหว่รายงานอยู่เรื่อยๆ ของพวกอุปกรณ์ขนาดเล็ก
ครับ
ครับถ้าไปดูอุปกรณ์ขนาดเล็กโดยเฉพาะพวกเราเตอร์บ้าน
อืม
จะเจอกันบ่อยๆ ก็คือเราเตอร์บ้าน พวกเราเตอร์เนี่ยเราจะใช้แหล่งความมั่วเนี่ย แหล่งหนึ่งเป็นสำคัญก็คือการทำกุญแจ Secure Shell เช่นว่าเราเตอร์หรือ Network Switch อะไรพวกนี้ครับเรา Secure Shell เข้าไป config ได้ แล้วไอ้กุญแจที่มันใช้ในการเชื่อมต่อเนี่ยมันต้องมั่ว
อ่า
แต่ว่าเครื่องมันเล็กมากเลยคอมพิวเตอร์มันจิ๋วเดียวเลย ครับเป็นคอมพิวเตอร์เฉพาะทางมาก พวกนี้ก็คือบางทีเนี่ย บางทีคนพัฒนาเนี่ยพลาดใช้นาฬิกา แต่ว่าเครื่องไม่มีนาฬิกาจริงวันนี้พวกนี้เครื่องไม่ได้มาไม่มีนาฬิกาจริงบูตเครื่องขึ้นมาปุ๊บมันก็นับ clock
อ๋อ นับ clock ของ CPU เอา
เรื่อง clock ของ CPU เอาใช้ค่า clock ของ CPU เอาใช่ว่ามันมี clock ที่1.8 ล้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
มาเรื่องหวยนิดนึงที่พี่เรียวเกริ่นตอนแรก ถ้าสมมติว่าเรากระบวนการออกหวยเนี่ยเรามองว่ามัน random แล้วมันออกมา000 <laughs> อีกสามตัวยังไม่รู้เลขเลยนะ เราจะยอมรับได้ไหมว่าเอ๊ะ
ผมคุ้นๆว่าปีนี้ก็มีออกนะ00เนี่ย
0 0 0
เลขออกมาแล้วศูนย์สามตัวเงี้ยประชาชนเอ๊ะมันล็อกนี่หว่า <laughs> มันเงี้ยเราจะทำไงดีครับถ้าเกิดเคสแบบนี้
จริงๆการพิสูจน์ว่าไม่ random จริงไม่จริงเนี่ยเป็นเรื่องค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าการที่อยากจะพูดว่า random จริงไม่จริงเนี่ยมันต้องดูที่ ระยะยาวมากๆ
อ่าครับ ระยะยาวคือคำว่าระยะยาวคือจำนวนครั้งที่ออกมาครับ
มันไม่ต่างกันก็คือจำนวนครั้งหรือจำนวนบิตที่ออกครับว่า
ยังไงมาต่อกันได้
มันต้องต่อกันเพราะมันต้องเยอะมากแล้วเราค่อยมานั่งดู เพราะฉะนั้นแล้วสมมติว่าเราเอ้ยออกเครื่องออกหวยรุ่นใหม่ เพิ่งมาตั้งเลยวันนี้วันแรก หมุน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 ปุ๊บตูนตูนเลย เราชี้เลยว่า <laughs> ไม่ครับ เอาไปทิ้งเลยแบบว่าไม่เอายังไม่ได้
ก็คือต่อให้มันออก000ก็มันก็เป็นหนึ่งในล้าน
ใช่ใช่
ที่มันจะเป็นไปได้
ใช่ครับหนึ่งในพันถ้า เลขสามหลัก
อ่าครับถ้าหกหลักก็
ก็หนึ่งในล้านใช่ครับ
การที่เราจะวัดคุณภาพของการ random ได้เนี่ยก็คือ เราต้องสุ่มมันมากพอ
ใช่
เพื่อที่จะวัดเราไม่สามารถแบบสุ่มแค่ครั้งสองครั้งแล้วบอกว่าอันนี้มันไม่ดีอะไรประมาณนั้นครับ
ผมเคยเห็นเว็บ benchmark การสุ่มทีหนึ่งก็คือเขาใช้พอมีฟังก์ชันในการสุ่มใช่ปะเขาก็สุ่มไปยาวมากๆเป็นกิกะไบต์อะไรเงี้ยแล้วเขาไป run zip ไป run พวก compression algorithm นะครับว่ามัน zip ลงไปได้ไหม
อ๋อ
อ่า
เพราะว่าพวก compression พอพวก compression ก็
ไอเดียน่าสนใจ
เพราะว่าไอตัว อัลกอริทึมที่ใช้ในการบีบอัด
มันคือการหา pattern
มันในการหา pattern
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณมี pattern เช่นว่าคุณบอกว่าคุณ run ไป1 ล้านตัวแรกเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยโอเคดีมั่วๆดีใช่ป่ะปรากฏล้านที่สองเนี่ยปรากฏว่ามีเจอ pattern 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ไปมาเงี้ย แล้วมันก็จะเป็นซ้อนกันแล้วก็บอกว่าบีบลงแล้วก็เอาสองชุดเนี้ยซ้อนกันแล้วก็ใช้บิตเดียวแทนมันไป
เป็นท่าที่คิด
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณ gen มันใหญ่พอแล้วคุณ sieve มันลงเนี่ยมันต้องเท่าเดิมมันต้องใหญ่ขึ้นด้วยซ้ำไปมันต้องไม่เล็กลง
ก็คือไม่ควรจะมี pattern
ที่จับได้
ที่ซ้ำกัน
ที่ทำกัน
เพราะถ้า pattern ซ้ำกันปุ๊บมันจะใช้ไม่
มันจะซิปได้
ได้ sieve ได้ ก็เป็นท่าหนึ่งครับแต่พวกนี้เขาต้องมองข้อมูลใหญ่มากนะคือออกหวยนี่ผมว่าใช้ออกหวยนี่ออกเราจนตายจนเราตายได้ครับ
แต่เครื่องออกถ้าสมมติเป็นเครื่องหวยผมไม่แน่ใจว่าเขา ได้ไปทดลองออกหลายๆครั้งไหมครับเพื่อดูความ random
น่าจะผมเชื่อว่าทดลองนะ
ทดลองใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็มีอันนี้อยากเล่าก็คือมีอีกแนวทางหนึ่งก็คืออย่างทุกวันนี้เราใช้ Password Manager
อ่า
คนสาย Security นะครับต้องใช้ Password Manager นะครับปรากฏว่าใช้ Password Manager เนี่ยนอกจากเราใช้แล้วเนี่ยเรา มีประเด็นหนึ่งก็คือเราใช้ Password Gen ด้วย
อ่า password generator
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับเชื่อไหมครับ
ใช่ครับ
รู้ได้ไงไม่วางยาครับ
รู้ได้ไงว่า password generator วางยา ถ้าตอบเร็วๆอ่ะมันคือเราไปเชื่ออัลกอริทึมของผู้ผลิตเลยแต่ว่าเราไม่มีทางรู้ว่า
ใช่ครับ
เขา
วางยาไหม
ได้เก็บไหม
ใช่
เขาได้เก็บไหมหรือวางยาไหมตั้งแต่อัลกอริทึมเลยหรือว่าต่อให้ไม่ได้วางอัลกอริทึมครับแต่ว่าเขาเก็บไว้อะไรเงี้ยเขาเก็บไว้มันจะมี
ใช่
history อยู่
อันนี้ว่าเป็นประเด็นอยู่เหมือนกันก็คือ ถ้าใครไปดูโปรแกรม PWGen ใน Linux นะครับตัวสร้าง password นะครับ เวลาที่ PWGen เวลาเราขอ password 10 ตัวอักษรเนี่ยครับ เขาจะขึ้นมาให้20ตัว
อ่า
เป็น pattern ตามที่เราบอกแต่ว่ามันจะขึ้นมาให้แล้วให้เราเลือกเอา
ตามเงื่อนไขที่เราบอก
ใช่ครับใช่ว่าบอกว่าขอตัวใหญ่นะ ไม่มีสัญลักษณ์หรือมีสัญลักษณ์ดีอะไรเงี้ยครับไม่เอาตัวที่คล้ายๆกัน L กับเลขหนึ่งไม่เอาถ้าจะใช้จะใช้ตัวใดตัวหนึ่ง อย่างนี้เป็นต้นนะครับพวกนี้เนี่ยเขาระบุเงื่อนไขได้พอระบุเงื่อนไขปุ๊บมันจะสร้าง password ที่เป็น pattern ตามที่เราอยากได้ แล้วก็มั่วมาให้เราเลือก20ตัว
อ่า
ครับ ซึ่งเป็นประเด็นเหมือนกันว่าพอเรา20ตัวเราก็ตั้งจิ้มมั่วๆเลือกเองยังจำวิชา
สมัย logic
logic ครับ
แรกๆ
ใช่ครับ XOR เนี่ยในความหมายมันเป็นเครื่องหมายบวกแล้วก็หมู่วงกลมใช่ไหมครับ จริงๆแล้วมันคือเครื่องหมายบวกไม่ทดบวกไม่ทดคือบวกแล้วก็บวกแล้วอะไรเกินหลักเนี่ยก็ช่างมันเลย เช่นว่า0 0บวกกันได้0ใช่ป่ะ0 1บวกกันได้1 1 0บวกกันได้1 1 1บวกกันได้10ใช่ป่ะก็ไม่ทดก็คือ เลขหนึ่งก็ช่างมันก็เลยกลายเป็น0ไปครับทีนี้ถ้าผมบอกว่าผมกับมิกสองคนมาแล้วบอกว่าอย่าคุยกันนะห้ามแอบมองห้ามแอบมองคน แล้วผมก็จดเลขเนี่ยครับแล้วผมก็ปรากฏว่าผมมั่วไม่ค่อยดี แต่ว่าก็บอกว่ามั่วคน10หลักแล้วมิกก็เอามามั่วผล ก็มั่วคนละ10หลักมาแล้วก็เอา XOR กัน ผลที่มั่วจะมักจะดีขึ้นเสมอ
อ่าก็คือ exclusive or เนี่ยเขาจะเทียบกันระหว่างตำแหน่งต่อตำแหน่ง
ใช่ใช่
ถ้าตำแหน่งนี้สมมติพี่ริ้วตอบหนึ่ง แล้วก็คือถ้าพี่ริ้วกับพี่บิ๊กตอบไม่ตรงกัน
ฮะ
มันถึงจะได้เป็นหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่ถ้าตอบตรงกันเมื่อไหร่เช่นหนึ่งเหมือนกันหรือศูนย์เหมือนกันก็ได้เป็นศูนย์
ใช่ครับ
เพราะนั้นไอ้ผลของ exclusive or ก็คือ list ของรายการว่าอันไหนเหมือนกันอันไหนไม่เหมือนกันนั่นเอง
ใช่ครับ
แต่ว่าเราจะไม่รู้ว่าใครตอบอะไร
ใช่ใช่สองคนห้ามคุยกันเองไม่ใช่ว่าผมมองหน้าไม่ แล้วผมก็ค่อยๆมั่วของผมอะไรเงี้ยไม่ได้ห้าม
เช่นผมรู้ว่าข้อเนี้ยพี่สองคนตอบเหมือนกันแต่อาจจะตอบหนึ่งเหมือนกันก็ได้หรือตอบศูนย์เหมือนกันก็ได้อันนี้เราไม่รู้หรือว่าตอบต่างกันพี่ริวจะตอบหนึ่งพี่มิกตอบศูนย์อาจจะเป็นพี่ริวตอบศูนย์ พี่มิกตอบหนึ่งก็ได้เพราะนั้นมันจะรู้แค่เหมือนหรือต่างพอมา
ใช่ครับ
exclusive or กันมันก็เลยจะเรียกว่าได้ค่าความมั่วที่ดีขึ้นเหรอครับ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกๆอันหนึ่งก็คือบอกว่าสมมติเราออกหวยจริงๆเลยนะสมมติเรา ในต่างประเทศเบียดกับชนออกเนี่ยครับเราบอกว่าเรากลัวคนนี้ หยิบลูกบอลเงี้ยเรากลัวเขาแอบล็อกมากเลย เราก็บอกว่างั้นออกสองห้อง
อืม
มีห้องหนึ่งออกต่างคนต่างตักต่างเลือกลูกบอลต่างทอยลูกต่างทอยลูกบอลแล้วสองคนนี้บวกกัน
อ่าครับ
ก็ได้ เอาสองคนนี้บวกกันแล้วค่อยเอาหลักสุดท้ายแล้วก็เป็นผล
ก็คือเป็นการเพิ่มแหล่งความมั่วเข้าไป
ใช่
อ่าครับ
ซึ่งในทางคอมพิวเตอร์เนี่ย เราไม่ทันรู้ตัวก็คือมันมีแหล่งความมั่วมากมาย ใน CPU เนี่ยครับมีคำสั่งขอให้มั่วแล้วเดี๋ยวนี้
อ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อ RDLAN ครับ
อาดีแลนนะ
ชื่อ RDLAN เป็นคำสั่งในชิป Intel เลยว่ากดคำสั่งนี้ใน Assembly เลยครับเป็นภาษา Assembly แล้วบอกว่าขอคำสั่งขอมั่วมันให้หน่อยมันจะมั่วให้เลย ครับ ถ้าไปย้อนไปยุคเก่าๆเนี่ยครับย้อนไปยุคสัก20 ปีก่อนสมัยผมเริ่มทำงานเนี่ย พวกนี้เป็นขายการ์ด
อ่า
มีการ์ดมั่ว
ครับ
<laughs> การ์ดเร่งความมั่วครับ
คือต้องซื้อมาเพื่อให้ได้ค่าที่มั่ว
ต้องซื้อมาเสียบเสียบแล้วบอกว่ามันจะมั่วได้เก่งมาก
เพราะว่าใน CPU ยังไม่มี
ยังไม่มีคำสั่งนี้คำสั่งนี้เพิ่งเติมเข้ามาตอนหลังครับตอนเติมเข้ามาก็แบบว่าเพราะเมื่อก่อนเนี่ยกระบวนการเข้ารหัสเนี่ยเป็นเรื่องประหลาด คุณต้องเป็นเว็บธนาคารเท่านั้นเว็บธนาคารเมื่อก่อนยังไม่เข้ารหัสหมดเลยต้องไปตอนทำธุรกรรมแต่เมื่อก่อนเนี่ยเว็บพวก Amazon เนี่ยเข้ารหัสตอนจ่ายเงินอย่างเดียวครับต้องไปหน้าสุดท้ายแบบสุดท้ายเลยมันจะจ่ายเงิน
เมื่อก่อนยังใช้ HTTP กันไม่มี S
ต้องสุดท้ายเลยเดี๋ยวนี้ไม่มีละ พอเดี๋ยวนี้ใช้งานเยอะขึ้นเนี่ยจังหวะมั่วพวกนี้มันเยอะใช้เยอะมากครับ
เวลามัน random อะครับถ้าเราบอกว่าเอ๊ะบางทีเราดู random ไป random มาจริงๆ random มาใช้ในหลายอย่างใช่ไหมครับนอกจากเล่นหวยแล้วใช้ในการเล่นเกมด้วย เล่นเกมเราจะสุ่มของอะไรเงี้ยครับถ้าบางทีเราบอกเอ๊ะเราสุ่มของไว้สุ่มของมาเราเห็น pattern บางอย่าง อย่างเงี้ยมันจะใช้ได้ไหมครับจะว่า
อันนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นหนึ่งเหมือนกันที่บอกว่าเกมหลายเกมเนี่ยครับจังหวะสุ่มเนี่ยเป็นใช้ pseudo random เมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟัง
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราทำพฤติกรรมเหมือนเดิม
ครับ
เช่นว่าเราฆ่า ศัตรูเราตัวที่1 2 3 4อันนี้ขึ้นกับว่าเขาใช้พารามิเตอร์อะไรบ้างนะครับ
Pseudo random เมื่อกี้ของพี่ริวก็คือว่า pseudo random มันจะให้ค่ามั่วๆแต่ค่าของมันจะขึ้นอยู่กับ
ใช่
ค่าตั้งต้นที่เราให้
ให้ค่าที่ดูมั่ว
ค่าที่ดูมั่ว
แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราใส่ input เดิมมันจะได้ค่าเดิมเสมอ
เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ค่าตั้งต้นของมัน
ใช่
เราก็สามารถที่จะเดา item ที่เราจะได้มาได้
ใช่
แล้วค่าตั้งต้นมันคืออะไรครับ
ฉะนั้นค่าเริ่มต้นอันนี้แล้วแต่ผู้พัฒนาครับใช่ว่าค่าเริ่มต้นเขาอาจจะบอกว่าสมมติว่าเปิดการ์ด เปิดของรางวัลแล้วเขามี3ตัวเลือกให้เขาก็จะใช้ค่าเริ่มต้นจากการที่เราจากมนุษย์เราเนี่ยว่า1
ครับ
2 3เนี่ยเราเลือกอะไร
ครับ
เราก็จะใส่ไป input ของ pseudo random ในการที่เขาบอกว่าห้องต่อไปจะเป็นอะไร
อืม
เคยเจอเหมือนประมาณแบบว่าเล่น quest มี quest มาให้5อันถ้าเล่นตามลำดับนี้สุดท้ายมันจะ drop เพชร อะไรอย่างเงี้ย
ต้องเล่นตามนั้นเท่านั้น
แต่เท่านั้น
อ่า
ซึ่งถ้าพัฒนาเริ่มจับไตได้ใช่ป่ะก็จะบอกว่า คุณอาจจะใส่ค่าอื่นที่มันดูมั่วแล้วมันทำ ซ้ำยากมากเช่นว่าใช้ดาบรุ่นไหนฟันตัวไหนก่อน แล้วเอาค่าพวกนี้ไปผสมซึ่งมันจะทำเหมือนเดิมแล้วมันจะได้เหมือนเดิมแต่ว่าทำเหมือนเดิมยากมากๆเพราะว่าจังหวะมันจะสู้อยู่เนี่ยมันจะท่าเดิมเนี่ยมันทำได้ยากแหละแต่ว่าถ้านักพัฒนาใช้ข้อที่ค่อนข้างง่ายใช่ว่าใช้แค่การ
ครับ
select เฉยๆเนี่ยครับมันก็จะง่ายแล้วเราจะ repeat ได้เรื่อย
ครับก็เลยได้เป็นสูตรมา
ๆใช่ได้เป็นสุดนะ
อยากได้ item นี้ก็กดแบบนี้
ใช่ใช่
ตั้งของแบบนี้ไว้ก็จะได้ของ
แล้วเขาจะมีแบบประเภทแบบอะไรบางเกมก็จะมีพวก speedrun ที่เขามาอัดใน YouTube โชว์กันแล้วเขาจะมาพบว่าเฮ้ยมันเทพมากเลยทำไมมันเปิดของได้เปิดของดีทุกห้องเลย
อ่า
เพราะว่าเขากด save file ไปก่อนแล้วเขาก็เล่นแล้วเขาก็รู้ว่าเอ้ยถ้าเลือกอย่างนี้แล้วห้องต่อไปเป็นอะไร แล้วเขาก็ไปโหลด save ใหม่ ไม่ถูกใจเขาไปลองดูซิว่าถ้าเลือกจากที่สองแล้วจะได้อะไร เพราะฉะนั้นเขาจะรู้ว่าโอเค ห้องแรกต้องเลือกของที่ไม่ดีก่อนเพราะว่ามันจะไป random ห้องของที่ดีในห้องถัดห้องที่สอง
อ่า
อย่างนี้เป็นต้นเราจะบิวตัวได้อย่าง perfect อะไรเงี้ยเป็นต้นครับ
เป็นประโยชน์ของความเรียกว่าความรู้ในการทำเรื่อง random เอาไปใช้เล่นเกมไปใช้
ใช้ได้หลายๆอย่าง
ในหลายอย่าง
หลายอย่างครับ แต่ว่าในทางคอมอย่างเมื่อกี้ย้อนนิดหนึ่งก็คือที่เราบอกว่าพอมี pseudo random อย่างเงี้ยครับเวลาที่เขาใช้ก็คือเขาจะเอามาผสมกับค่า random ต่างๆในคอมพิวเตอร์อยู่แล้วครับผม
อ่าครับ
ครับในทางคอมพิวเตอร์ครับมีการใช้งานอย่างอื่นอีกด้วย โดยเฉพาะการออกกุญแจ CA
อ่า
ก็คือในคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยทุกครั้งที่เราเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาที่ทุกครั้งที่เราไปซื้อคอมพิวเตอร์จากร้านแล้วลง OS มาครั้งแรกเนี่ย มันจะมี Public Key ของบริษัทใหญ่ๆ
อ่า
ประมาณ100กว่าบริษัทมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด
อยู่ใน
อยู่ในเครื่องของเราอยู่แล้ว
เครื่องของเรา
แล้วเราบอกว่าเรารู้จักแค่คนเหล่านี้เท่านั้นเป็นคนที่เราไว้วางใจแต่ว่าคนอื่นอย่างเช่นว่าเว็บไซต์ mfec.co.th เนี่ยเราจะรู้แค่เป็นเว็บไซต์จริง เพราะว่ามีคน1ใน100 1ใน100บริษัทเนี้ย มารับรองให้ โดยเขามีกระบวนการตรวจสอบบางอย่าง
ครับเขาทำการไฟล์ไว้ให้
เขาทำใส่ไว้ให้
แล้วเราก็เช็คได้ว่าอ๋อนี่เป็นของคนนี้จริงๆรับรองโดยคนนี้
ที่รับรองโดยคนนี้
ปัญหาคือคำว่า CA เนี่ยเป็นกุญแจที่สร้างด้วยกันมั่วถ้า random พลาดอย่างไรขึ้นมาเนี่ยครับแล้วผมสามารถเจาะได้ผมสามารถรู้คีย์ได้ ความเสียหายจะใหญ่มาก
อ่าก็คือเราจะทัดได้ไงว่าอันนี้เว็บไซต์นี้จริงเลยว่าใครๆก็
ใช่ใช่ เพราะผมสามารถปลอมตัวเป็นใครก็ได้ ครับ
ที่คนนี้รับรองไว้ให้
เพราะคนนี้รับรองไม่ให้เขาสามารถปลอมตัวแล้วก็ไปรับรองใครก็ได้มีต่อ Wi-Fi บริษัทอยู่ผมสามารถออก cert ของธนาคารมาดักฟังมิกได้ ก็จะจบเลย
ก็จะเชื่ออย่างนั้น
จะเชื่ออย่างนั้น
แล้วทีนี้เราทำไงได้บ้างครับเพื่อจะ random
พวกนี้เนี่ยก็เลยกระบวนการสร้าง random เนี่ยคล้ายๆที่เราออก key ในเครื่องเราเองเนี่ยครับที่เราบอกว่าเราต้องนั่งพิมพ์ไป แต่เนื่องจากว่าพวกเครื่องแจสำคัญมากน่ากลัวมากว่าห้ามโดนแฮ็กใช่ป่ะเขาก็จะเอาคนมานั่งพิมพ์คีย์บอร์ดเหมือนเราทั้งพิมพ์เนี่ยนะครับ
กระบวนการในการเพิ่มแหล่งความมั่ว
เพิ่ม randomness แต่พิมพ์ยาวมากผมรู้สึกว่าเป็นชั่วโมง เขาเรียกว่ากระบวนการเรียกว่า key ceremony พิธีการไล่เสก <laughs> พิธีการ เสกเวท
ครับ
เขา
เพื่อให้แรนดอม
เพื่อ random เพื่อ random ครับ เพราะว่าคนเนี่ยต่อให้พิมพ์ต่อให้เราบอกว่าพิมพ์เป็นจังหวะยังไงเนี่ย มันจะมีความเหลื่อมล้ำ มีสั้นบ้างยาวบ้างอยู่แล้ว
ใช้คนหลายคนไหมครับ
ถ้าผมเคยดูสายทอดสดอยู่ทีนึงใช้คนเดียวนะ
ใช้คนเดียว
ใช่ครับแต่ว่ายาวมากยาวมากเป็นชั่วโมงครับนั่งพิมพ์แล้วบอกว่าเอ้ยมีคนนั่งตรวจว่าไม่คนนี้ไม่ได้วางยาไม่ได้เอาของได้เข้าไปอะไรเงี้ยครับอยู่หลายที่มีวิดีโออัพ
อ่า
YouTube ให้ครับซึ่งจะเป็นวิดีโอที่น่าเบื่อมาก
ดูคนพิมพ์ไปเรื่อยๆเป็นชั่วโมง
ครับมาการเป็นการสร้างความ random แบบหนึ่ง
ใช่ครับพอสร้างเสร็จปุ๊บเขาก็จะ derive มาได้ key แล้วก็จะเอา key ใส่การ์ด
อ่า
ใส่กุญแจซึ่งเป็น smart card อะไรเงี้ยครับแล้วก็เก็บเอาไว้กันหาย เนี่ยเราก็จะบอกว่าจะไม่ยุ่งมันแหละ ก็เป็นกระบวนการที่ค่อนข้างซับซ้อน
ก็โดยปกติมันจะดูที่ความยาวใช่ไหมครับว่าถ้า key ก็อาจจะ2048บิตขึ้นไป4096บิตอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการด้วยว่ากระบวนการได้มาเรื่องความ random อ่ะมันสำคัญแค่ไหน
ใช่ครับแต่ผมว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเครื่องเราไม่โดนแฮ็กไม่โดนอะไรเนี่ยครับ กระบวนการในการ gen random ในเครื่องเราโดยปกติเนี่ยก็ค่อนข้างดีมากอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าเวลาใช้งานเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึง ผมว่าในพวกภาษา programming เนี่ยครับมันจะมีคำเตือน
อ่าบางฟังก์ชันมันเป็น pseudo
ใช่ครับ
ให้ระวังเอาไปทำคีย์ไม่ได้นะอะไร
ใช่ใช่เขาจะเวลาอ่าน doc เนี่ยเขาจะบอกเตือนเลยบอกว่ามีโมดูล random แต่อย่าใช้ได้ถ้าต้องการมั่วนิดหน่อยแต่ว่าถ้าต้องการมั่วไปเข้ารหัสเลยเนี่ยให้ไปใช้ crypto.rand
จริงๆบางภาษามัน Secure Random มันไม่มากับตัวภาษามันเป็น lib แยกอะไรแบบเนี้ยแล้วเคยเจอแบบว่าซอฟต์แวร์ที่มันเป็นเอาภาษานั้นมา bundle บางส่วนอะไรแบบเนี้ย ทำให้มันไม่มี Secure Random
เออ
โอ้โหปวดหัวเลยครับต้องไปนั่งหาวิธี random ให้ได้อะไรประมาณนั้น
เขียน API ขึ้นมา
เราต้องเขียนอะไรประมาณอย่างนั้น
provide random
ผมว่าตัวหนึ่งที่ใช้กันบ่อยก็คือเวลาที่เขาจะได้ safe เนี่ยเขาก็จะบอกว่าในสคริปต์เนี่ยถ้าใช้ครั้งเดียวนะ ก็จะบอกว่าให้ใช้คำสั่งOpenSSL เลย
ครับ
จะเจอบ่อย
อ่า
เวลาบอกว่าเวลาจะสร้าง Docker เวลาสร้างแอปเนี่ยครับแล้วบอกว่ามี API key
ครับ
master key อะไรเงี้ยครับเขาจะบอกว่าตอนที่สร้างเนี่ยให้ใช้OpenSSL gen random ไปเลย
อ่า
ซึ่ง OpenSSL มันเป็นโปรแกรมพวกคริปโตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วมันใช้พวกนี้หมดก็เป็น ตอนพิเศษในการ
ครับ
มาพูดถึงเรื่องหวย <laughs> จริงๆแล้วก็เป็นนับเป็นกระบวนการภายในของคอมพิวเตอร์นะครับที่ซับซ้อนกันอยู่ข้างในนะครับแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่เราใช้อย่างไม่ทันรู้ตัว
เหมือนจะง่ายแต่มันยาก
มันยากครับ
ใช่ใช่ครับ
มันจะครับก็เป็นอันหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วกระบวนการนี้เนี่ยผมว่าก็คล้ายๆกันกับการออกหวยจริงๆแหละ
ครับ
ที่เราพยายามทำให้คนเชื่อใจกันว่าเลขที่ออกเนี่ยมันเป็นเลขที่เชื่อใจได้จริง ครับก็
ก็คือเชื่อใจได้ เร็วมากพออะไรประมาณนั้น
ครับผม ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการ Tech Forward ในวันนี้นะครับแล้วก็ถ้ามีเรื่องอื่นที่เราอยากให้เราคุยนะครับก็มาคุยกันได้อีกในตอนต่อไปครับผมวันนี้สวัสดีครับ